สวัสดีครับอ่าสวัสดีสวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการผมม่อนสุปกรณ์ก็ช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะนำพระขุนแผนผงพรายมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็หากพี่ๆชอบหรืออยากจะเช่าบูชาก็ทักกันเข้ามานะครับผมก็รอตอบข้อความอยู่นะครับแต่ยังไม่มีใครทักมานะครับ <laughs> ผมรอตอบข้อความทุกคนทุกท่านอยู่นะครับอ่าพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมจะขอเสนอขุนแผนผงพรายแม่ไพลิน หลวงปู่เรืองชุติมาโรสำนักสงฆ์วัดป่าถ้ำย้อยไห่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพระรุ่นนี้ออกราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเป็นหลวงปู่ปลุกเสกเดียวแล้วก็เป็นพระสงฆ์ในวัดนะครับซึ่งหลวงปู่เรืองท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแห่งวัดนั้นนะครับเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็ทางวัดก็กำลังสร้างเสนาสนะต่างๆก็เลยมีการทำพระขุนแผนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์ปัจจัยในการก่อสร้างเสนาสนะของวัดนะครับท่านเป็นพระที่ มีเมตตาและก็เป็นพระที่ ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะครับแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่ามีวิทยาคมที่เข้มขลังนะครับสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ในใจได้หากเราได้ไปกราบแล้วก็ไปทำบุญนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมานำมาเล่าเนี่ยก็คือว่าเป็นพระ ขุนแผนแม่ไพลินนะครับของหลวงปู่เรืองนะครับซึ่งองค์นี้ก็เป็นลักษณะขุนแผนผงพรายเนาะก็จะล้อพิมพ์ของขุนแผนผงพรายที่เป็นทรงมาตรฐานที่อ่าเป็นของหลวงปู่ทิมท่านสร้างก่อนครั้งแรกนะครับก็จะเป็นล้อพิมพ์เหมือนกันก็คือจะเป็นพระขุนแผนนั่งในนั่งขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้วแล้วก็จะมีกุมารทองสององค์นั่งไหว้อยู่นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยคำว่าแม่ไพลินนี่คือใครนะครับแม่ไพลินตามตามความเชื่อเนี่ยก็คือว่าเป็นเป็นเทวดาครับสำหรับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับแม่ไพลินนี้เป็นเทวดาที่สถิตอยู่ที่วัดนะครับอ่าเป็นเหมือนเป็นภูมิเจ้าที่ที่มีตัวตนในในในอุดมคติความเชื่อนะครับที่เราที่หลวงปู่ท่านสามารถสัมผัสได้แล้วก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาของวัดนะครับว่าในวัดนั้นมีแม่ไพลินปกปักรักษาอยู่ก็เลยนำมวลสารที่เป็นชื่องามนามมงคลต่างๆผงว่านต่างๆมาบดรวมกันนะครับนำการอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยได้เชิญนะครับดวงดวงจิตดวงวิญญาณของแม่ไพลินนี้มาบรรจุอยู่ที่ผง ของพระรุ่นนี้ด้วยจึงได้ชื่อว่าพรายแม่ไพไพลินนะครับ สำหรับทั่วไปของพระรุ่นนี้นะครับก็นะครับก็นี่นะครับเป็นรุ่นเป็นด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับซึ่งเชื่อว่าก็เป็นยันที่หลวงปู่ท่านให้เขียนแล้วก็ได้บรรจุไว้ในพิมพ์พระนะครับในการปั๊มออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนองค์นี้พิเศษหน่อยก็จะมีผงเป็นเป็นผงเขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีพลอยเป็นพลอยเสกนะครับที่ทางนี่ครับเป็นพลอยเสกนะครับที่วัดได้ปั๊มออกมานะครับก็จะมีเกล็ดของแผ่นทองด้วยตามความเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่เป็นสิ่งมงคลน่ะเนาะเป็นเม็ดเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นเนี่ยเนื้อมวลสารนะครับเป็นว่านต่างๆที่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตานะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเม็ดอะไรเนี่ย ถ้าจะว่าเป็นพระธาตุผุดก็เดี๋ยวเรียกว่าผมโฆษณาเกินจริงนะครับ ผมนะครับพี่ๆอ่ะแต่ผมเอ้ยผมก็ไปส่องก็ไม่ไม่เคยเจอนะมาเจอคลิปนี้นะครับ เป็นเม็ดอย่างนอกนะครับหลวงปู่นะครับด้านล่างก็จะตอกหมายเลขนะครับ นี่นะครับเป็นหมายเลขสองหนึ่งหกห้านะครับโอ้เลขสวยนะครับหกห้าด้วยนะครับโอ้ออกเลขกระคักนอนี่เนาะหกห้านะครับ อ่าอันนี้เป็นองค์นี้นะครับจับได้องค์แรกเลยนะครับเจอเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ โอ้นะครับอ่านี่องค์นี้นะครับอืมส่วนอีกองค์นึงนะครับก็ จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับก็น่าจะมีมีตะกรุดด้วยนะครับองค์นี้ที่ผมจองมาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของอ่าเป็น ลุ้นโชคนะครับหมายถึงว่าเป็นแบบสุ่มเป็นพระสุ่มคือไม่ไม่ได้จองเฉพาะเจาะจงนะครับเป็นจองสุ่มมาแล้วแต่อ่าอุ้ยแล้วแต่ใครจะแล้วแต่เราจะจับได้องค์ไหนที่ศูนย์จองให้ส่งมาให้นะครับ โอ้พุทธคุณคือสีแห้งเลยนะครับกล่องสั้นเลยนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับโอ้พิเศษหน่อยมีตะกรุดด้วยนะครับมีตะกรุดที่หลวงปู่ท่านได้จารแล้วก็ได้ฝังลงไปแล้วก็มีเกศาของหลวงปู่ด้วยนะครับ มีเม็ดพลอยที่หน้าอกนะครับดูหน้าพระก็สวยงามนะครับองค์นี้มีเกศาโผล่ขึ้นมาที่พระพักตร์ของพระด้วยนะครับก็สวยงามนะครับเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนี่เป็นเกศาหลวงปู่นะครับ ท่านก็เป็นพระนักพัฒนานะครับเป็นพระที่ชาวบ้านเขาเลื่อมใสศรัทธาเนาะ นะครับในการอธิษฐานจิตปลุกเสกพิธีกรรมก็เข้มขลังครับปลุกเสกกลางลานวัดเลยแล้วก็ แม่เป็น สุดยอดจริงๆนะครับตามความเชื่อเนาะนะครับถ้าคนเรามีความเชื่อนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชื่อวัดเนาะถ้ำย้อยไฮนะครับอ่าเป็น เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับเป็นพระสวยนะครับพี่ๆนี่ดูหน้ายันยังกับเป็นหน้าคนเลยนะครับ ก็ขนาดก็พอดีห้อยนะครับเนี่ยถ้าไปเลี่ยมนะครับ ก็ขนาดก็พอดีห้อยมากเลยนะครับพี่ๆดูนี่ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับสามารถเด็กห้อยได้ผู้หญิงก็สามารถห้อยได้นะครับเพราะว่าผู้สร้างได้สร้างมาขนาดกระทัดรัดนะครับไม่ใช่ขนาดที่ใหญ่มากเนาะส่วนองค์นี้นะครับผมมีทั้งหมดสี่องค์นะครับส่วนองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณเช่นกันก็จะมีพลอยเสก พลอยส่วนใหญ่ก็จะฝังที่หน้าอกเนาะก็ องค์นี้เป็นเม็ดสีดำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังเนาะ อ๋อด้านหลัง อืมนะครับองค์นี้ก็ลักษณะคล้ายๆกัน มีเลขทุกองค์นะครับหกเจ็ดสองนะครับโอ้ยเกือบเป็นหกเจ็ดแปดเนาะ <laughs> นะครับพี่ดูนะครับอืมหกเจ็ดสองนะครับอันนี้หมายเลขเลขสามตัวเนาะเลขสวยนะครับ แต่ไม่สวยเท่าองค์นี้นะครับไม่สวยเท่าองค์หกห้านะครับ นี่นะครับพี่ๆดูองค์นี้ครับ องค์นี้จะเป็นเลขหกห้าเนาะมีเหมือนเป็นเม็ดๆขึ้นมาด้วยนะครับโอ้ถ้าถือหนึ่งหกห้าเนี่ยจะเลี่ยมทองเลยนะครับ <laughs> พี่ พูดกระเซ้าเย้าหยอกกันไปด้วยเนาะนะครับคนดูก็จะได้ไม่เบื่อนะครับอ่าขอให้เข้ามาดูคลิปผมเยอะๆด้วยนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นฝังเม็ดพลอยอยู่ด้านหลังนะครับองค์นี้อืมก็สวยนะครับ นี่ครับ อืม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอ๋อด้านหน้าไม่ได้ฝังนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหนักเป็นมวลสารเสียมากกว่านะครับ เป็นอาจจะเป็นผงว่านหรืออาจจะเป็น อ่าเครือเขาหลงนะส่วนมากเขาจะนำมาใช้กันในพระขุนแผนนะครับ เพราะว่าตามชื่อตามนามตามตำนานเนี่ยก็คือ ใครเห็นใครก็หลงไหลนะครับ นี่นะครับ นี่คือหน้าพระนะครับ นี่ครับ นี่ครับโดยรวมนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ เอาไปลองใช้เอาไปลองห้อยดู พกพาอาราธนาติดตัวดูนะครับเผื่อจะมีเสน่ห์เมตตาแล้วก็ขอให้คุณแม่ไพลินนี้ช่วยนะครับ ด้านบันดลบันดาลด้านโชคลาภนะครับ เงินทองนะครับธนสารสมบัติต่างๆ ตามความเชื่อนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพระขุนแผนเนี่ยเป็นพระที่มีเมตตานะครับ มีเมตตาในชื่ออยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหากได้ไปใช้เนี่ยก็น่าจะมีเสน่ห์เมตตาตามความเชื่อที่เป็นสากลว่าพระขุนแผนเนี่ยมีเด่นด้านเมตตานะครับ อันนี้ความเชื่อของผมนะครับ แล้วยิ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยปลุกเสกเข้าไปเนี่ยยิ่งจะเพิ่มความเข้มขลังนะครับ นี่นะครับพี่ๆโอเคนะครับพี่ๆถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ถ้าไม่ชอบก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามารับชมนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ขอกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ให้ความสนับสนุนแล้วก็เข้ามากดรับชมกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ ปิดท้ายด้วยเลขหนึ่งหกห้านะครับพี่ๆสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ